สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สนามเพชรบ้านแพงครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้เมนูแดงครับพิมพาพรศิรินะครับ แขกรับเชิญของเรามื้อนี้ครับ ผมทางช่องปิดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้นะครับ เมนูแดงเดินทางมาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสิมีเสียงครับพี่น้องครับ เราจะพาไปชม เมนูแดงอยู่บนเวทีตอนนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไปกันเลย ครับพี่น้อง ตอนนี้ ทุ่มครึ่งพี่น้อง พี่น้องมายังทาแล้วนะครับ
วันดินเจ้าเอาปุยหวานก่อนสร้างร้านได้รักได้ทาง
ตอนนี้แม่หนูแดงเทสเสียงแล้ว
ถ้าเพียงใคร
ใครอยากสัมผัส
ป้าด
มา
ศิลปิน
พูดน้อยๆนึงพี่น้อง
จะไม่ ให้รำคาญก่อนคงได้บอกกันว่ามีใจกันทั้งน้องและอาย เรารักกันมา ตั้งแต่กาข้าไม่มี นับได้ก็หลายกว่าปีจนเดี๋ยวนี้ไม่มีวันรัก
อุ๋งอิ๋งมาเลยลูกมาเลยมาเลย
เขาสองเห็นรักเป็นประจักษ์ว่ามาจากใจ น้องอายต่างให้ความหมายบอกความยิ่งใหญ่ให้รักสองเรา อยู่เริ่มต้นคือความจนสองเราเผชิญ สู้ทนและจนจนมาเมินเริ่มห่างเหินนับวันไปทาง จะอีกร้อยปีใจน้องพี่ก็บ่เลิกช้า ที่ฟ้าสร้างความรัก ซอยกันมาใจ ให้รักกัน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกทุกคน
อ่าขนาด ขนาดมิกเสียงกันนี่ครับพี่น้อง สำหรับเมนูแดงพิมพาพรศิริครับ
คุณเด้
ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ
อขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนแฟนที่ทอดที่เถิบกันอยู่เนาะ โดนโดนมาพ่อกันแค่เนึง ฝากเด็กไม่เลยจ้า
<laughs>
เริ่มต้น ลอง ทอดใส่แล้วแม่ อันนี้สอบเนาะสอบ อันนี้บอ เอาไทยให้เด้อไทยให้เด้อจ้า วันนี้แต่งตัวงามมาเป็นพิเศษโอ้ เอาสิไม่ไทยลูกเนาะ ขอบคุณนะคะ เอาได้ตังค์แล้วอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะจ้า ขอบคุณ โอ้จบแล้วค่ะ เป็นที่เรียบร้อยซ่อมตัวไปเป็นหนึ่งเพลงได้ร้อยยี่สิบค่ะ ไปไปสมทบทุนต่อ นะ ค่ะ อ๋อหนูก็ลืม
แอดมินใหม่ครับพี่น้องพี่นะ
หนูก็ลืมคุยอยู่หนูก็เลยบอกว่าได้ยินเสียงดนตรี ร้องใหม่เหรอคะ นักร้องใหม่ก็เลยลืม ไปไปเรื่อยก็ได้นะ
มาจากสอบมาแต่เพลงแรกเลยก็ได้นะ
ลืมเลยเออ
เออเริ่มต้นออกเลยนะ
มีความจวนสองรอบเจอย้อนมานิดนึง
ตั้งแต่น้ำตาเมียซาอุ
ว่าที่ลูกอาจารย์เพิ่งได้มาเจอ เอามามากอดทีนึง นึกเหมือนกับมาดูตัวเอง เหมือนกับ เหมือนกับเราได้ได้มาดูอ่ะ เหมือนกับมาดู ดูเด็กๆเหมือนเราตอนเด็กไงเออเพราะตอนนี้เราเราก็เด็กเกินอ่ะไงสิบหกแล้วอ่ะเกินสิบหก ตอนนี้เราก็
มา มาพาลูกสาวมาพาลูกสาวขอยลองเพลงนี้ก่อนอย่าเว้าดูแย่คือเขาเถ่า
มาเหมือนเหมือนได้มาดู
อ้าวน้ำตาเมียซาอุอามา
ดูตัวเรา
เอาจานสับเข้าเลยสับเข้าเลย
ตึ๊บเลยใช่ไหมลูก
อาจารย์สั่งส่งเขาเลยไหมครับเอ่อจักสามเพลงสักวันจังเว้า ครับ เอาต่อเอาครับต่อ
เอาเกิดไม่ทันไง
เกิน <laughs> เว้ย
อุ๋งอิ๋งเกิดไม่ทันน้ำตาเมียซาอุ
สาวหมอลำจำได้ก็ได้ <laughs> สาวหมอลำจำบ่ได้ <laughs>
หลายเพลงไงเข้าใจ เพราะบางทีร้องเยอะ หลายเพลงแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้อง
มาแม่หนูแดงผู้น้อยๆหนึงครับพี่น้อง
ก็จะไม่เข้าใจ
เนาะ แม่หนูแดงผู้น้อยๆหนึ่ง
อ่าน้ำตาเมียซาอุได้สามหกปีแล้วลูก
น้อยๆหนึ่งหุ่นดีครับ สามสิบหกปีแล้ว
<laughs>
ยี่สิบปีไม่ได้เกิด
ไม่รู้ว่าอุ๋งอิงเป็นวุ้นอยู่ที่ไหนอะคะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็เป็นเอ่อหนูได้ฟังเพลงแต่หนูก็เดี๋ยวมันก็เข้าไปลูก
เอออาจารย์อาจารย์ต่อต่อต่ออินโทรโกดาเลยสามเพลงสับกันเขา
ตอนแล้วครับเต็มเอเลยพี่น้อง
อันนี้ซ้อมได้ค่ะเด็กไม่ขออนุญาตซ้อมก่อนได้จ้ะ เด็กไม่ค่ะ <laughs> อุ๋งอิง เอาลูกไหม พี่น้องมา จ้ะ นาฮักบอ
เอาวัน
อุ๋งอิงนาฮักบอลูก
วันนี้กลุ่มปิดร้อยแปดสิบห้าบาท ร้อยแปดสิบเก้าบาท
ลูกลูกลูกสาวลาลูกสาวลา อืม
ไอ้แดงเราว่ากลับมาคือจังมามาเห็นลุงหญิงแล้วคือจังคือพ่อเจ้าของ
เหมือนกับ เหมือนกับกลับมาเบิงภาพเจ้าของ
ตะเกา
ภาพเจ้าของที่เคยอ่ะพี่น้องเคยให้ความหักความเมตตา ความศรัทธาในเสียงเพลงสมัยน้ำตาเมียซาอุ แล้วเมื่อนี้ก็เหมือนกับได้มาย้อนเบิงลูกๆหลานๆ
โอ้หอดร้านละติหอดหอดร้านละติ
ที่กับเพิ่น <laughs> ลูกๆฮอดเรียนพวกเราเนี่ย <laughs> ได้เห็นลูกเห็นหลานเห็นเหลนมาส่งเสียง ไว้มันก็ได้ต่างบัตรที่เนี่ยสาธุขอบคุณค่ะ ตอนนั้นได้ร้องเพลงคือได้ตังค์ลูก <laughs> อืม อันนี้ก็เป็นเป็นเด็กที่เอ่อ พี่น้องให้ความฮักเนาะค่ะน้องอุ๋งอิงเนาะถือว่าเมื่อนี้ได้มีโอกาสมาพ้อกันอ่า โอ้ยแม่ก็ยังฮักทุกคืนทุกคืนเลยมันบอกอืมอืม เป็น คงจะมีความผูกพันกัน